ถนนลาดยางนี่ บ๊ายบาย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้โห สวัสดีครับอยู่กับช่องปกป้องแฟมิลี่ค่ะ โอ้วันนี้จะไปที่ไหนครับ
ทุ่งนาครับ
โอ้ไปทุ่งนาปู โอ้ จะไปดินแดนเสรีสาขา2นะคะ โอ้ดินแดนเสรีสาขา2ของเรา นี่ก่อนจะไปสาขา2เนี่ยนะคะดินแดนเสรีสาขา1อันนี้สาขา1อยู่ตรงนี้ เดี๋ยวจะไปสาขา2ตรงนี้จะเป็นสาขา2ถึงแล้ว โอ้โห จับดีๆนะน้องโปรดนะ ฝนเพิ่งหยุดตกเมื่อกี้เอง ถึงแล้ว ลงได้ไหมลงได้ไหมเนี่ย กระโดด ชุบ โอ้โหไปเดินตามปู่ไป โอ้น้ำเต็มสระละ ป้องระวังตกนะ ไม่มีคนเทสหล่นลงไปนะ ว้าว โอ้โอ้ ร้านกาแฟแม่ นี่มานอนมานอนเลย มีมานอนชมปลา
ลงไปได้เลย
ถอดเท้าไหม ไม่ กลัวตกเหรอ ปวดพี่ป้องลงไปดูสิ นั่นนั่น ป้องอย่ากระโดดดิ
ไม่ต้องกระโดดลูก มันไม่ใช่เด้งดึง
เขาให้นอนเฉยๆ
นอน
ลึกมากเลยน้ำลึกท่วมหัวเลยนะนี่
นอนอย่างนั้นเลย
<laughs> โปรดมันกลัว เห็นปลาไหมโปรด มีปลาไหม
มีบ้า
กี่ตัว มีปลากี่ตัว
นอนลงนอนลงอย่าเพิ่ง
ติดใจไทย
ตาข่าย
ใช่ไหม บักหลายจะไปไก่หลายอย่าละเสียว
เล่นตาข่ายเลยเลย นอน
มิลินกล้าลงไปไหมย่าถอดรองเท้าให้มิลินกล้าลงไปไหม
มือใส่หัว ค่ำแล้วค่ะโปรดจะกลับบ้านแล้วนะคะ บ๊ายบาย